ช้างที่เห็นอยู่นะ เห็นไหมออกไปแล้วนะก็มีลอดทั้งวัน นะครับ นั่นเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ลอดผ่านไป แล้วก็จะมีรถยนต์ มีหมดนะทุกชนิดเลยนะที่เขาเอารถมาลอดนะเนี่ยเขาจะจะลอดไปนะแล้วก็มีคาถาให้สวดนะไม่ใช่ลอดอย่างเดียว เนี่ย เนี่ยรถเขาต่อคิวแล้วเป็นแถวเลย เนี่ยเขาต่อต่อคิวนะเพื่อจะเอามาลอดใต้ท้องช้างอ่ะพี่เขาไปแล้ว เขาบีบแต่เขาท่องเร็ว เนี่ยสาธุสาธุสาธุนะสาธุนะ นี่ไปแล้วครับ นะเนี่ยมาเป็นแถวอีกแล้วครับแถวนี้ก็มาอีก นะครับเนี่ยโอ้โหผมเดินทั้งวันเลยฮะรถรถใต้ท้องช้างเนี่ยมีมี มีทั้งวันให้ลอดนะที่จอดจอดเนี่ยลอดหมด นะครับเป็นสิริมงคลเป็นหลวงปู่ทวดอยู่ข้างบน แล้วก็พระอินทร์นะครับท่านอยู่ นะ นี่เห็นไหมอันนี้ เขาต่อมาอีกสองคันเลย นะครับ นะครับมาได้นะใครจะเอารถลอดใต้ท้องช้าง นะครับเห็นไหมนั่นอีกสามคันข้างหลัง นะครับ เป็นบรรยากาศที่เขาเอารถลอดใต้ท้องช้าง เนี่ยนะถ้าอย่างนี้จะจะเห็นนะอย่างนี้จะเห็น เห็นทั้งรถเห็นทั้งช้างเห็น เห็นทั้งหมดเลยนี่เห็นไหม อ้าวอ้าวโอ้แกก็ดังเพราะเว้ย เออแต่เขาดังเพราะก็รถเราอีก แต่เขาดังดี นี่นะเห็นไหม เขาก็มา เอารถลอด นะครับก็แล้วแต่ ใครถนัดยังไงก็เอาอย่างนั้นจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรก็ตามที่มาลอดหมดแล้วคนลอดได้นะคนเดินเวียนเวียนขวา ถ้าคนเดินน่ะต้องเวียนขวาครับ เดินเวียนขวาจากเนี้ยผมบอกให้ นะเดินเวียนขวา เขามีเคล็ดลับเขา นะ เนี่ยเขาก็จะเวียนเวียนขวาเวียนด้านเนี้ยเวียนขาหน้านะเขาเวียนขาหน้านะเวียนขวา เวียนเวียนตามศรเนี่ยเวียนขวาเวียนขวา นะครับ เวียนขวาไปเรื่อยๆ นี่นะเขาจะเวียนทางเนี้ย ไปทางนี้นี่ ชัดไหมฮะ นะ
ครอบครัวสายบุญที่เดินทางมาถึงนะครับยังไงเรียนเชิญด้านหน้าตรงนั้นก่อนนะครับคุณพี่ พาลูกหลานขึ้นไหว้พระบนโบสถ์ชั้นบนก่อนนะครับ จุดที่หนึ่งเลยนะครับขึ้นโบสถ์ชั้นสองก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาไหว้ข้างล่างกัน
นะครับอันนี้เขาเอารถ
ให้บูชาธูปเทียนซ้ายมือนี้นะครับต่อที่บันไดนะ
ลอดใต้ท้องช้างสามเศียรอรวรรณ
ต้องบูชาธูปเทียนจากข้างล่างขึ้นไปนะครับข้างบนจะไม่มีนะครับไหว้พระบนโบสถ์ชั้นบนนะจุดที่หนึ่ง
ที่โด่งดังมากเลยนะที่นี่เขาโด่งดังมากในการเอารถลอดใต้ท้องช้าง